เป็นไงกันบ้างครับผม ชุดนี้นะครับผม online marketing ที่เรามาเรียนกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะมันจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็น scope กว้างๆมากกว่ายังไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับผมแต่ว่าเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้แนวทางน่าจะเห็นการทำงานแล้วแหละว่าโหว่าโอ้อาทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะนี่ยังไม่ได้ลงลึกในส่วนของพวกการทำ Google AdWords ทำเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็การเรียนรู้อะไรต่างๆจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเองหรืออ่านหนังสือต่างๆด้วยหมมันมีเยอะแยะมากมายนะ skill ที่อาร์ตบอกไป skill personal development ก็คือการพัฒนาตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปโฟกัสที่อย่ายึดติดกับการเรียนการขายครับผมยึดติดว่าเราจะเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองเราควรจะเรียนอะไรบ้างครับตอบโจทย์ให้ดีแล้วก็ตั้งคำถามให้ถูกต้องนะครับผมอาร์ตว่าพวกเราจะได้ไปไกลกว่าเดิมอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าท่านใดมีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้เนาะคอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันเนาะหลังโควิดซาก็ยังมีอะไรก็ถามมานะหรือท่านใดมีไลน์ส่วนตัวอาร์ตก็ถามกันมาได้เรื่อยๆครับผมก็พยายามจะตอบให้เร็วที่สุดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขนะครับห่างไกลจากโควิดนะครับผมแล้วเจอกันนะครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนสวัสดีครับ